เดี๋ยวขอช่วยกันลำเลียงอาหารถวายพระสงฆ์ด้วยนะครับ ขอแรงผู้ชายช่วยมายืนหน้าโต๊ะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้ยกประเคนอาหารนะครับ เชิญนะครับขอแรงผู้ชายนะครับ อาหารลงทานนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับนะวันนี้เนื่องด้วยเราได้ทำบุญนะครับ ถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับองค์พระธรรมวิสุทธิมงคลนะครับหรือหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับซึ่งครบรอบในวันนี้นะครับ14 ปีนะครับเราทำถวายองค์หลวงตามหาบัว แล้วก็ใครอยากจะติดกันเทศต่อยอดนะครับตอนเราได้ 9,900 บาทนะครับใครอยากจะร่วมนะครับเชิญนะครับ ยังมีขาดที่จะต่อยอดนะครับเพื่อถวายองค์แสดงพระธรรมเทศนานะครับ หลวงปู่
เดี๋ยวไปไหนต่อกันพี่เนี่ย
หลอ นาตกโรนะครับ
วันเสาร์ไปวัดพุทธ
วัด
วัดพุทธบูชาเคยไปป่ะวัดพุทธ
ถ้ำอภัยดำรงธรรมนะครับวัดถ้ำพวงจังหวัดสกลนคร
วันอาทิตย์ก็มีที่นี่ต่อด้วยนะ
ผมไปประจำสองวัด แล้วเดี๋ยววันที่2ก็ต่อไปวัดสังฆทาน
ขอแรงผู้ชายนะครับเอาเฉพาะผู้ชายนะครับ
เพราะว่าผมเป็นเจ้าภาพพระป่า
เสาร์หน้าเหรอ
ยืนหน้า
ไม่ใช่วันมาฆะ
นั่งองค์หน้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ชายนะครับ
ผ้าป่าทองคำพี่เคยไปไหม
ผู้ชาย
จำไม่ได้
นะครับ ขอแรงหน่อยครับ
เดี๋ยวมันจะมีเททองกลางเดือนกุมภาใช่ไหม22หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด
นั่งอยู่ตรงหน้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นั่ง
12 กุมภาพันธ์วันมาฆะเลย
12
12 กุมภาพันธ์วันมาฆะ
เชิญเลยครับผู้ชายนะครับขอแรงผู้ชายเดี๋ยวจะได้ยกประเคนอาหารสะดวกหน่อยนะครับผู้หญิงก็ไม่สะดวกนะครับ
มันตรงกับวันอะไรเสาร์ แต่ไม่ได้ตรงกับเสาร์ที่สองของ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอเป็นผู้ชายนะครับ
ใช่ไหม จำวันไม่ค่อยได้
นะ
<laughs> มันตรงกับวันอะไร 12เหรอ 12 กุมภา
วันนี้เราทำถวายองค์หลวงตามหาบัวนะครับ
กฐินพระป่าอะไรผมไปเป็นเจ้าภาพ
12กุมภาคือเททองใช่ไหม ตรงกับว่ารู้
ครับผู้ทำบุญนะครับ
จะได้บุ๊กวันไว้
ใครอยากจะร่วมทำบุญถวายหลวงปู่อุดมนะครับเชิญที่กุฏินะครับ
วันพุธ
อยู่ลานจอดรถนะครับการเทศเชิญเลยครับฉันอยู่ตรงนู้นนะครับติดกันเทศ
หลอม เขาก็หน้าพิธีแหละไอ้ตรงราม
ถ้าข่าวที่เราพี่ก็ไป
ต่อยอดนะครับ
ขอไปเหมือนกันเหรอ
ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นบุญเป็นกุศลหมดเลยนะครับ
ก็เจอกันหรือเปล่า ไปดูใน Facebook
นะคนละเล็กคนละน้อยนะครับ
จิตไปเยอะพี่โห
ไป
ครับผม
แล้วเดี๋ยวไปต่อ
ยายไม่อยู่
พี่ไปวัดสังฆทานด้วยพี่
ไม่เคยไปอ่ะมันไกลอ่ะ
พระรามห้ามันไกลอะไรพี่
ไกลที่บ้านอยู่จรัญ13แล้วเฮียเขาก็ไม่ขับรถให้เออ
พี่จรัญ 13
คุณธนูมารับไปเลย ไม่ได้ไปนานมากหลายปีเลยอ่ะ
นึกวันก่อนนึกวันก่อน
เดี๋ยว วัดมาค้าเนี่ย มีพระป่าแล้วก็
อ่ะ
ทองคำพุ่มองค์โต
เนี่ยคุ้นเคยกับพระอาจารย์สำริดพระอาจารย์เขียวอะไรเงี้ย
อ่ะ ทยอยลำเลียงอาหารถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับเชิญเลยนะครับต่อแถวนะครับ
แต่พระอาจารย์ไพหลวงพ่อไพลินก็กราบท่านอยู่ไม่กี่ครั้งแค่นั้นก็คุ้นเคยกับหลวงพ่อไพลิน
นะขอแรงผู้หญิงนะครับช่วยกันต่อแถวนะครับ นะลำเลียงอาหารถวายพระสงฆ์ไม่ต้องเร็วนะครับ
แต่ร่วมบุญกับท่านที่ตอนที่ท่านไป
เพราะว่าอาหารเรามีเยอะนะครับ
ศรีลังกาหรืออยู่หนองยาหรืออะไรนะมีร่วมกับพระอาจารย์เขียวป่ะที่อยู่วัดสังฆทานนะหรือที่ไหน
ฮะ
ไม่ผมว่า ไม่เป็นพระป่ากับช่างต้อยมา
อ๋อ
ค่อยๆมานะครับทยอยนะทยอยนะครับครับ อันนี้เป็นอะไรครับโอเคเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เวลายกถาดนะครับอย่าให้ชนบาตรของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับเดี๋ยวเกิดบาตรชำรุดได้นะครับนะระวังนะครับยกห่างๆนิดนึงนะครับ อย่าช้าๆนิดนึงครับช้าๆนิดนึงครับตรงนี้ไม่ทัน นะครับตรงประเคนไม่ทันนะครับ ช้าๆนิดนึง
มีเวลามีวิเศษก็เขี่ยหมูกิน ตอนเด็กๆนี่เขี่ยผักกินหมูติดกล่อง มีอายุแล้วเขี่ยทิ้งหมด กินไม่ได้ กินแล้วโรคมันจะตามมา รางวัลจะตามมา
อาจารย์ครับวัดป่าเชิงเลนมีกำหนดงานเททองเมื่อไหร่อีกหรือเปล่าครับ
ยังมีอยู่แต่ว่ายังไม่กำหนดเพราะว่าลึก
อ๋อ ปีนี้ใช่ไหมครับ
เทแท่น
ครับ
กำลังจะหาเจ้าภาพ
ครับ
พระพุทธชินราชอยู่
ครับ
องค์ใหญ่เลย60 นิ้วอ่ะ
องค์พระประธาน
ฮะ
องค์พระ
พระประธานทั้งศาลาข้างล่างในโบสถ์
ครับครับ ครับ
มาครั้งเลยก็ได้ เจ้าคุณเป็นเจ้าภาพเปล่า ผมอยู่ เจ้าภาพไปเทให้เลย เนี่ยญาติโยมจะเข้าไป ญาติโยม คุณเคยไหมเดี๋ยวนี้เขาโอนเท่าไหร่ป่ะกลางคืนดึกๆนะจะโอนบาทหนึ่ง และอะไรที่มันแตกกว่านั้นนะคือ 0.01 แต่ทางเดียวครับโอนเพราะอะไรไม่รู้โอน
เพราะอะไร
ยาวหางว่าวเลยมีครับ
ครับ
เปิดให้ดูก็ได้ แปลกนะคนนี้ โอนจริงๆนะ 0.01 โอนบาทนี้ขอทานจะเพิ่มเลย
ข้าวเข้าไปก็ได้ครับเข้าไปก่อน ข้าวต้องไปก่อน ข้าวต้องไปก่อนอันดับแรกข้าวต้องไป เอามาเลยมาเลยมาเลย ไอ้ล้อต้นหนึ่ง
เดี๋ยวส่งก่อน
แรงงานเหลือเกิน
ขอแรงผู้ชายอีกนะครับ ผู้หญิงนะโอ้ผู้หญิงก็ได้นะครับลำเลียงอาหารนะครับ เข้าแถวตรงที่ทางปลายสามเณรนะครับ ตรงนั้นนะขอแรงผู้หญิงนะครับช่วยกันหน่อยนะครับ นู่นด้านนู้นนะครับด้านที่มีสามเณรนะครับนะฮะไปช่วยแรงลำเลียงอาหารหน่อยนะครับ
พี่ธเนศแกไปไหนแล้ว
ส่งได้เลยครับส่งได้เลย ประมาณสัก10 ชิ้น10 ชิ้น
ครับ พี่ธเนศโจ๊กหมูฉึกฉึกนี่
อนุโมทนาบุญร่วมกันครับ
ครับสาธุครับพี่ ครับ ทีมงานพี่ธเนศโจ๊กหมูฉึกฉึกนะครับ วันนี้มากับกี่ท่านครับ4ท่าน4หรือ5เอาให้ครบนะ <laughs> ขากลับครบไหม5มา5กับ5นะ ไม่มา5กับ3 <laughs> ครับ <laughs> อันนี้มีเจ้าของยังครับเนี่ย อย่างนั้นจอง ปิดคลิปแล้วถือเมื่อย รับซาลาเปาเพิ่มด้วยไหมคะ <laughs> เดี๋ยวปิดก่อน ปิดเครื่องก่อน